สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูในสวน โดนวัวแทะเพิ่งจะขึ้น เริ่มงอกขึ้น ก็จะประมาณนี้ค่ะ ได้หญ้าออก เริ่มขึ้นใหม่อีกแล้ว ก็ปล่อยน้ำลงบ่อกลาง เห็นไหมคะ ได้ยินนกร้องไหม วันนี้อากาศครึ้มๆ แต่ฝนไม่ตกค่ะ แต่มีเมฆเป็นส่วนมาก ครึ้มเฉยๆ ก็มาให้ดูสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ